เกริ่นไปแล้วนะคะว่าเอ็ดดี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสาวกของวอร์เรน บัฟเฟตแต่เดี๋ยวมาคุยกันว่าพิทยาบัฟเฟต <laughs> เรียกพิทยาบัฟเฟตนะ
<laughs> โอ้เป็นเกียรติมากครับ
<laughs> เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจาก ชายคนนี้แล้วเอ็ดดี้รู้จักเขาครั้งแรกยังไง
ครับ ก็ช่วงเล่นหุ้นเนี่ยครับคือเราซื้อหนังสือเขามาอ่านจริงๆแล้วเนี่ย
เออ เออ
เด็กบัญชีทุกคนเนี่ยผมมองว่าก็มองเขาเป็นไอดอลนะครับเพราะว่าผมมองว่าเขาเป็นนักบัญชีที่เก่งมากนะครับ
อืม
ที่เขาเรียนอยู่ที่โคลัมเบียเนี่ยก็ school ของเขาเนี่ยก็ดังขึ้นมาเพราะเขาเลย
อ๋อเหรออืม
นะครับแต่จริงๆแล้วคือสไตล์การเล่นหุ้นของเขาเนี่ยเป็นการ อ่านงบวิเคราะห์งบนะครับดูความจริงจริงๆแล้ว concept ของเขาก็คือว่าเขาจะไม่ลงทุนในอะไรที่เขาไม่เข้าใจ นะครับอย่างเช่นว่าตอนที่ .com บูมเนี่ยพวกเว็บไซต์พวกอินเทอร์เน็ตตอนนั้นที่บูมเนี่ยก็มีคนหลายคนที่รวยเป็นพันๆล้านจากการไปเล่นหุ้นของบริษัทพวกนี้
อืม อืม
นะครับซึ่งโตเร็วนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราเห็นหุ้นของFacebook
อืม
เนี่ยที่มี valuation ถึง
อืม
10 billion หรือ 100 billion เนี่ยซึ่งมันเป็นอะไรที่
อืม
เวอร์มากๆเลยนะครับมันไม่สามารถจะเป็น มันไม่สามารถโชว์ในบัญชีได้หลายๆอย่างมันเป็นมูลค่าที่กะขึ้นมานะครับกับ
อืม
potential คืออนาคตว่า Facebook จะทำอะไรได้บ้าง
อืม
มันเป็นอะไรที่อิงอนาคตแต่ไม่ได้อิงปัจจุบันนะครับ
อืม
อย่างช่วง Warren Buffett ที่เขาเล่นหุ้นในสมัยที่เขายังหนุ่มเนี่ยเขาก็จะลงทุนอะไรที่มันเป็นของชัวร์อย่างเช่น หมากฝรั่ง
อืม
นะครับหมากฝรั่งไปไหนก็คือหมากฝรั่ง Wrigley นะฮะ Wrigley ที่เรากินกันทุกวันนี้ยังมีเลยใช่ไหมครับ
เออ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 ใช่ใช่ใช่ ไม่แต่ตอนนั้นคนก็ตั้งคำถามนะ
ครับ
หุ้นหมากฝรั่งไม่น่าจะ เข้าตาบัฟเฟตอะแต่บัฟเฟตซื้อ
ครับ ครับ ใช่บัฟเฟตซื้อเพราะว่าผมว่าเขาเข้าใจได้ว่าหมากฝรั่งมันก็เหมือนลูกอม
เออ
มันก็คือมันก็เป็น snack ที่มันอยู่ไปตลอดนะครับอีกอย่างที่เขาลงคล้ายๆกันคือโค้ก
อืม อืม
นะครับโค้กนี่ก็เขาก็เข้าใจง่ายน้ำดำซ่ากินแล้วอร่อย
อืม อืม
ใช่ไหมครับแล้ว marketing ลงแรงขนาดนั้นเนี่ยยังไงแล้วมันก็ต้องอยู่ในใจคนไปตลอด
อืม
ใช่ไหมครับเขาลงอย่างหนึ่ง Kraft Food ที่ทำเนยทำมายองเนสให้เรากินทุกวันนี้
อืม อ่า อ่า
ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็เป็นบริษัทอาหารที่เขาเข้าใจได้เหมือนกันสังเกตจากหุ้นพวกนี้เนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานดีคือการเงินดีการบริหารจัดการดีนะครับแล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ยสามารถเข้าใจได้
อืม อืม
คำว่าเข้าใจได้ก็คือไปที่ไหนก็ทำธุรกิจได้
อืม
ไปประเทศไหนไปยังไงทำอะไรยังไงเนี่ย ทำเข้าใจได้หมดนะครับมันไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนเกินไปไม่มีอะไรที่เป็นการโม้หรือเป็นการเอาอนาคตมาขาย
เออ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเล็งหุ้นประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ดี
อืม
นะครับนักเล่นหุ้น
แล้วเหมือนเขารู้จริงด้วยเนาะเวลาลงหุ้นตัวไหนอะไรเงี้ย
ใช่ครับมันเหมือนกับเราเห็นบางคนที่เขาเก่งๆแล้วมองที่เนี่ยเขามองที่ออกว่าที่นั้นจะโตมายังไง
เออ อ่านขาดอ่านขาด
คืออ่านได้แต่คือ
เออ
ไอ้คำว่าอ่านเนี่ยแต่จริงๆแล้วถามว่าหมากฝรั่งเนี่ย
เออ
เราจะไปรู้ว่าหมากฝรั่งอีก50 ปีมันจะดังหรือว่ามันจะยังอยู่ถึงทุกวันนี้
เนาะ ใช่
ใครจะไปรู้ถูกไหมครับมันมี
อืม
snack ตั้งหลายอย่างที่เกิดแล้วก็ตาย ภายในเวลาไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
อืม
แต่เขามองเห็นนะครับ
อืม
ซึ่งเขาก็คงจะใช้วิธีว่าเขาคงจะมองเห็นพื้นฐานของบริษัทนี้ด้วย รวมถึงผู้บริหารด้วย รวมถึงตัวผลิตภัณฑ์ด้วยว่ามัน make sense หรือเปล่า
อืม
logic มันก็คือว่ามัน make sense หรือเปล่า
อืม
นะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องดี อีกอย่างนึงที่มันสะท้อนก็คือว่าวอร์เรน
อืม
บัฟเฟตเนี่ยเขาจะมีธุรกิจในเครือเยอะมากของ Berkshire Hathaway ของเขาเนี่ย
อืม อ่า
เยอะมาก ซึ่งเขามี CEO อยู่ใน control เยอะนะครับ หลาย ๆ ครั้งเขาไม่เคยได้เจอด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์ช่วงนั้นที่เขาซื้อบริษัทอะไรสักอย่างเนี่ยเขาบอกว่า CEO ในสัมภาษณ์บอกว่าวันหนึ่งเขาบริหารงานอยู่ดีอยู่ก็มีโทรศัพท์มา
เออ
เขารับขึ้นมาเป็น Warren Buffett แล้วเขาบอกว่า you work for me now คือตั้งแต่พรุ่งนี้คุณทำงานให้ผม
เออ เออ
คือเขาซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
นะครับ ซึ่งเขาจะไม่เปลี่ยนเขาถ้าบริหารเวลาที่เขาซื้อเนี่ยเขา
ไม่เปลี่ยนเออ
make sure ผู้บริหารเก่งอยู่แล้วเพราะเขาจะไม่เปลี่ยนอะไรเลย
อืม
แต่เขาจะบังคับว่าผู้บริหารคนนี้ต้องมา report
อืม
แล้วคุยแนวทางกับเขา
อืม
เขาจะพูดตลอดวอร์เรน บัฟเฟตจะพูดตลอดว่าเขามี CEO ที่เก่งๆ เป็นมือขวามือซ้ายเขาเนี่ยเป็นโต๊ะกลมของเขาเนี่ย
อืม
ซึ่งเขาแสดงว่ามันทำให้เขาเห็นทำให้เราเห็นว่าเขาเชื่อใน management
อืม
ไม่ใช่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ
อ่า
คือ management ด้วยมันคือตัวเลขบวก
อืม
management
อืม
บวก product นะครับ
อืม
มันคือจริงๆ มันก็คือไอ้ 4P ที่เราเห็นนะครับมี
อืมอืม
place price
อืม
นะ product price place promotion แต่อีกอันหนึ่งก็คือ people นะครับ people ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาให้น้ำหนักมากที่สุดเลย
อืม อืม
people
อืม
มีดีเบตกันช่วงหลังๆ นี้ว่าใครจะมาแทน
เออ
นะครับ ใครจะขึ้นแท่นเป็นคนบริหารBerkshire Hathaway แทนเขา
อืม
ทุกวันนี้ยังเลือกไม่ได้เลยนะครับแล้วเขาก็ยังไม่ได้ประกาศว่าเป็นใคร
เออ อืม
เพราะเขาเห็นถึงน้ำหนักว่า ต้องเป็นคนที่เก่งจริงที่จะมาแทนที่เขาได้
เออ ใช่แต่หลายคนชอบเขาตรงแบบเหมือนการใช้ชีวิตอะที่แบบรวยแล้วยังถ่อมเนื้อถ่อมตัวใช้ชีวิตเรียบง่ายเนาะเออ
นะครับ ใช่ เขาบ้านเขายังเป็นบ้านไม้เก่าๆ ขับ Beetle คันเก่าๆ
เออนั่นสิ
ของเขาตั้งแต่สมัยที่เขา
อืมอืม
หนุ่มๆเนี่ย คือเขามัธยัสถ์นะเป็นตัวอย่างที่ดี
อืม อืม
เขาไม่ได้ให้ลูกเขาเลยนะฮะเขาเอาเงินทั้งหมดเนี่ยให้บิลเกตส์เพื่อไปทำเป็น
อืม อืม อืม
Bill Gates Foundation ด้วยไม่มีชื่อเขาอยู่ข้างในด้วย
อ่ามูลนิธิอะไรพวกนี้เออ
นั่นคือเขาเป็นสไตล์เหนือเมฆอะครับ
เออ
คือเหมือนกับว่า
เหนือเมฆเลยใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขาทำอะไร คือเขา
เออ
ลงทุนในอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นแน่นอน
อืม
เพราะว่าทุกคนเชื่อในความอ่านขาดของเขา
เออ
เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องออกตัวด้วยซ้ำ เขาสามารถยกทรัพย์สินของเขาเนี่ยไม่รู้ 40-50 billion เนี่ย ซึ่งเป็นเงินไทยทั้งหมด
อืม
50,000 ล้านดอลลาร์นี่เป็นเงินเท่าไหร่
เออ
ล้านล้านบาทเท่าไหร่เนี่ยเขายกให้บิลเกตทั้งหมดเลย
เยอะมากอ่ะอืม
ซึ่งเป็นเพื่อนซี้เขาเนี่ย Microsoft เนี่ย
อืม อืม
แล้วไปทำ Bill Gates Foundation
เออ
ไม่มีชื่อเขานะ ไม่ใช่ Buffett Foundation นะ
นี่เอ็ดดี้แบบศึกษาประวัติชีวประวัติส่วนตัวมากมายหลายแง่มุมนะเออ
ไม่คือผมว่ามันเท่มากอะผมว่ามันเท่มากคือเขาไม่จำคือการที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องการชื่อเสียง
อืม อืม
แต่เพราะว่าเขาไม่ต้องการชื่อเสียงเนี่ยเขากลับมีชื่อเสียงมากกว่าตัวบิลเกตเองอีก
ใช่ เออใช่
เพราะว่าเขาเหนือขนาดนั้นนะเขาทำไปนี่ผมไม่รู้ว่าเขาอ่านไว้หรือก่อนล่วงหน้าหรือเปล่า
อืม
แต่คนกลับรู้เรื่องนี้ มากเท่าที่เขาจะตรึงอยู่ในหัวใจคนว่า
เออ เออ
หนึ่งคือเขาไม่ต้องการเครดิต
เออ
แต่เขาทำลงไปแล้วมันได้โดยอัตโนมัติเหมือนกับหุ้นที่เขาลงเขาไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเขาลงแต่เขาลงปุ๊บหุ้นตัวนั้นต้องระเบิด
เออใช่ ใช่ อืม
พุ่งขึ้นมาทันที
อืม
เพราะฉะนั้นเขาอยู่เหนือตลาดอ่ะมันอยู่เหนือกฎหมายเลยอ่ะคือ
เออ
เป็นอะไรที่ ผมว่ามันเทพมันเทพมากมันเทพ
เทพเทพ เขาเรียกเทพ
มันต้องเรียกเทพเลยจริง
อ่ะงั้นทุกวันนี้สรุปว่าเวลาลงทุนในหุ้นหรือลงทุนในธุรกิจส่วนตัวเราหยิบเรื่องพวกนี้มาใช้
ๆครับ ใช่ครับคือตัวเลขสำคัญนะครับการบริหารจัดการการเงินแล้วก็สถานภาพของธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินกระแสเงินสดหรือว่าการบริหารหนี้หรือสินทรัพย์เนี่ยต้อง make sure ว่าความเสี่ยงต่ำนะครับเพื่อรองรับกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้น
ได้ อืม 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 อืม
แล้วก็ management สำคัญมาก
อืม
management สำคัญมากวอร์เรนบัฟเฟตสอนมา
อืม
management สำคัญมาก
อ่ะมาเรื่องพิทยาบัฟเฟตต่อ
ครับ
เดี๋ยวของเอ็ดดี้เองนอกจากลงทุนในหุ้นลงทุนในธุรกิจโดยตรงกับตงฟง อนาคตจะลงทุนอะไรไหมมีทองมีที่ดินอสังหาอะไรอย่างนี้ไหม
คือผมมองว่าถ้าในสำหรับธุรกิจของผมเนี่ยอยู่ในช่วงที่ยังต้องมีการเติบโตนะครับอยู่ในช่วง
อืม
growth ก็คือมันผ่านช่วง
อืม
initial มาละ5ปีละ
อืม
ช่วงต่อไปเป็นช่วงที่ต้องเติบโตแบบก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
บริษัทที่จะต้องเติบโตก้าวกระโดดเนี่ยต้องมีสินทรัพย์อยู่ในมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะไม่เก็บเงินสดไว้เป็นเงินนะครับผมมองว่าเงินก็เหมือนทองเหมือนน้ำมันเหมือนอะไรที่มันมีขึ้นมีลงอย่างเงินบาทเราก็เหมือนกันใช่ไหมครับบางครั้งก็31ต่อดอลลาร์บางครั้งก็28ต่อดอลลาร์
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะใช้เงินในการลงทุนในสินทรัพย์ให้มากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ดินนะครับในการปลูกสร้างโรงงาน
อืม
นะครับเพราะว่า ผมมองว่า AEC เนี่ยก็เป็นตลาดที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นการทำโรงงานเนี่ย มันช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการลงโรงงานเนื่องจากว่าไม่ได้ขายในประเทศอย่างเดียวขายที่ไหนก็ได้
อืม อืม
ขาย10ประเทศเนี่ยขายที่ไหนก็ได้พูดง่ายๆจากเดิมเรามีประชากรลูกค้าฐานลูกค้าเรา65ล้านคนตอนนี้ถ้ารวม10ประเทศเนี่ยมีฐานลูกค้าเกือบ600ล้านคน
อืม
เพราะฉะนั้น market มันใหญ่ขึ้น10เท่า เราก็ต้องทำ production capacity ให้ตอบโจทย์กับประชากรที่มากขึ้นเหมือนกัน
อืมอืม
งั้นผมคงจะลงทุนในที่ มากขึ้นนะครับเพราะนอกเหนือจากที่จะได้ผลประโยชน์จากการเอาที่มาทำรถแล้วเนี่ย
อืม อ่า
ก็ยังจะได้ที่ที่มันโตขึ้นด้วย
มูลค่าเพิ่มขึ้น
นะครับมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วย
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ย ไม่ได้โตจาก operation ของตัวเองนะครับอย่างเช่นปั๊มน้ำมันเป็นต้นปั๊มน้ำมันเนี่ย
อืม อืม
เขาก็กำไรน้ำมันของเขาเพื่อจะเลี้ยงพนักงานอะไรไปแค่นั้นเองนะฮะแล้วกำไรจากบางครั้งกำไรจากปั๊มจิฟฟี่ไอ้กับพวกเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยยังกำไร
อืม
ในปั๊มในกำไรมากกว่าปั๊มขายน้ำมันอีก
อืมอืม
นะครับแต่เขารอเวลาที่ที่ขึ้นนะครับ
อ่า
10ปี20ปีหลังจากนี้
อืม
อยู่ๆที่ก็ขึ้นมา10-20เท่านั่นนะถึงเป็นเกณฑ์ตัวจริง
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าที่ดีนะครับที่เนี่ยน่าเป็นการลงทุนที่ safe ที่สุด
โอ้ค่ะ
นะครับ
สอดรับกับธุรกิจหลักที่เราทำอยู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็ต้องตอบโจทย์กับธุรกิจเราด้วยเพราะว่านักลงทุนก็คงจะสมมุติวันหนึ่งเราได้เข้าตลาดหุ้นขึ้นมาเนี่ย
เนาะ อ่า
เขาคงไม่อยากลงทุนในบริษัทที่
เอาแสดงว่ามีแผนสิ
ก็มีความคิดครับมีความคิดว่าจ
<laughs>
ริงๆแล้วบริษัทรถยนต์ไม่เคยขึ้นตลาดหุ้นในเมืองไทยนะครับเราก็อยากจะเป็นบริษัทแรกเพราะส่วนใหญ่ค่ายญี่ปุ่นหรือค่ายต่างชาติเนี่ยเขาจะขึ้นตลาดหุ้นที่บ้านเขา
อืม เออเออ อ่า
แต่ในเมืองไทยไม่มี ผมก็ตั้งเป้าว่าถ้าผมสามารถทำให้รถจีนเกิด
อืม
แล้วขึ้นตลาดหุ้นในเมืองไทยเป็นบริษัทรถยนต์บริษัทแรกที่ขึ้นตลาดหุ้นในเมืองไทยเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองไปถึงวันนั้นว่า
อืม อ่า
เราคงไม่อยากจะให้ดูภาพเหมือนกับว่าเราไปลงทุนอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยเราลงทุนใน
อืม
fundamental ดีที่สุด
อืมค่ะ
นะครับ
คำถามสุดท้ายแล้วอีกหน่อยอีก ไม่นานนี้ได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนสถานภาพแล้วแผนการเงินจะเปลี่ยนหรือเปล่าจากโสดเป็นพอมีครอบครัวปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็จริงๆเราก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆของเดิมนะครับแต่ว่าก็คุยกับแฟนว่า ถ้ามีโอกาสเนี่ยแฟนเขาก็เป็นผู้หญิงนะเขาไม่ชอบรถยนต์ขนาดนั้นแต่เขาเป็นสาย
อืม
marketing อันนี้ในอนาคตอาจจะมีการเปิดธุรกิจของตัวเขาเองนะครับซึ่งก็เราก็คงจะเลือกธุรกิจที่น่าสนใจหน่อยออกสไตล์แบบ
อืม อืม
marketing หรือเป็นอาหารหรือเป็นแฟชั่น
อื
ให้เขาได้มีโอกาสได้บริหารของเขาเองด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นผู้หญิงทำงานเหมือนกันผู้หญิงบ้างานเหมือนกับที่ผมบ้างานเนี่ย
ม อืม อืม อืม
แต่เขาไม่ใช่นักวิศวะไม่ใช่มาลงมาเล่นรถยนต์แบบนี้
อืม
อาจจะเป็นการเปิด line clothing หรือว่าเป็นพวกอาหารอะไรให้เขาบริหาร
อืมอืม
อันนั้นก็เป็นอีก field หนึ่งเป็นอีก field หนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ
อ่า อืม อ่าก็โดยรวมๆคิดว่าไม่น่าเปลี่ยน
ครับก็ในรวมๆแล้วคิดว่าก็คงจะลงทุนในธุรกิจนะครับเพราะว่า
อืม
ผมจริงๆแล้วคอนโดหรือทองหรืออะไรก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับแต่มันไม่สอดคล้องกับเราเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนนั่งเฉยๆ
อืม อืม
เราเป็นวัยทำงานนั้นลงทุนเนี่ยต้องมีงานให้เราทำด้วย
อืม อ่า
ใน concept ของพ่อผมเลยคือซื้ออะไรก็ได้แต่ต้องซื้อแล้วมีงานติดมาด้วยเราจะได้ทำงานอยู่ตลอดเราจะได้มีคนขยันหารายได้หาเลี้ยงครอบครัว
อ่า อ่า อืม อืม
ใช่ไหมครับเพราะนั้นไม่ได้ซื้อแล้วนั่งเฉยๆคล้ายๆกันก็คงจะลงในอะไรที่เราทำงานต่อได้นะครับ
อ่า เอาละค่ะแหมวันนี้บอกแผนการเงินไม่เปลี่ยนนะแต่ไม่แน่นะพอแต่งไปสักพักพอมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะแผนการเงินก็อาจจะเปลี่ยนได้เดี๋ยวถึงวันนั้นเราอาจจะกลับมาพูดคุยกับเอ็ดดี้อีกรอบวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ Index Living Mall ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำด้วยค่ะ
เพราะวิสัยทัศน์เนี่ยพูดตรงๆอาจจะติดลูกโม้บ้างนะครับแต่ว่าเราความจริงกับความโม้นิดๆมาผสมกันเนี่ยเราจะได้ทิศทางว่าบริษัทนี้จะเดินไปทางไหน
อ่า อืม
นะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยในการวิเคราะห์ได้เยอะมาก
อืม อืม
วอร์เรน บัฟเฟตต์จะพูดตลอดว่าเขามี CEO ที่เก่งๆเป็นมือขวามือซ้ายเขาเนี่ยเป็นโต๊ะกลมของเขาเนี่ย
อืม
ซึ่งเขาแสดงว่ามันทำให้เขาเห็นทำให้เราเห็นว่าเขาเชื่อใน management ไม่ใช่ตัวเลข